100 บาทก็ขออนุโมทนาสาธุการนายเปลี่ยนสาธุพจันทร์100 บาทนางศรีสาธุพจันทร์อุปถัมภ์โครงการ200 บาทคุณแม่เชียนทองประดับ200 บาทนายสวัสดิ์สาธุพจันทร์100 บาทคุณพ่อวันทาคุณแม่ประสัมพันธ์กอดแก้ว200 บาทด้วยบุญนี้อุทิศให้กับคุณพ่อโพยคุณแม่เนาผิวนาอุปถัมภ์โครงการ200 บาทคุณแม่คำผิวเอี่ยมสะอาดอุปถัมภ์โครงการเป็นจำนวนปัจจัย500 บาทนะอุทิศให้กับคุณพ่อวรวิทย์เอี่ยมสะอาดคุณพ่อบัวเวียนเอี่ยมสะอาดอุปถัมภ์โครงการ100 บาทคุณแม่แปรเอี่ยมสะอาด100 บาทนางอรพิมสุทัศน์100 บาท นางสาวสุภาพรสุทัศน์นาอุปถัมภ์โครงการ100 บาทคุณพ่ออุ้ยกาลเกตจากบ้านหัวแรดอุปถัมภ์โครงการ100 บาทนางเพชรกาลเกตบ้านหัวแรดอุปถัมภ์โครงการ100 บาทนางลัดดากาลเกตบ้านหัวแรด100 บาทนางหวนชดาทอง100 บาทด้วยบุญนี้อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร นายทรงภูเงินบ้านหนองหลัก100 บาทนางละเอียดสิงไขพร้อมครอบครัวอุทิศให้กับคุณพ่อนูนคุณแม่แรมวิชุมาเป็นจำนวนปัจจัย100 บาทนาง พุทธทองทาพร้อมครอบครัวนะ วิทูลทองทาคุณพ่อมิตรคุณแม่ไอวิชุมา ร่วมอุปถัมภ์โครงการ60 บาท ชาวบ้านกระออมตำบลกระออมอันนี้ได้กล่าวไปแล้ว เพราะว่า เลขบัญชีซ้ำกัน คุณยายแป๋มวงศาบ้านเป็นเย็น100 บาทคุณยายกองศรี ศรีทุลีบ้านเป็นเย็น100 บาทคุณยายแจ้งสินจานุสงฆ์นะอุปถัมภ์โครงการ50 บาทคุณแม่นุยนาโพเงิน20 บาทคุณแม่ไทย พลชลี100 บาทคุณแม่มุสุเพิ่ม100 บาทคุณแม่บุญมีมหานาม60 บาทคุณแสนเลิศ100 บาทคุณแม่ทองสาพันจันทร์100 บาทคุณยายวันคุณแม่ทองสาบัวขันขาว40 ถังโครงการ100 บาทคุณเปรียบดาว สมเหมาะอุปถัมภ์โครงการ100 บาทคุณแม่เคียมพันจันทร์20 บาทคุณชังกล่ำพัก40 บาทคุณพ่อศูนย์ลินนชัย40 บาทคุณแม่บุญรอดลินนชัย20 บาทนางนงเยาอินทสาร20 บาทนางสาวระมิตา ต้นบัวประเสริฐและครอบครัว นำอุปถัมภ์โครงการเป็นจำนวนปัจจัย 300 บาทก็ขออนุโมทนาสาธุการ นาย สุดท้ายนายวิชัยคุณสาธร จากบ้านอลาง นะอุปถัมภ์โครงการเป็นจำนวนปัจจัยร่วมกัน สั่งสมซึ่งทานกุศล อุปถัมภ์พระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาผู้มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ชำระศีลนะเพื่อชำระกิเลสในใจของตนนะฉะนั้นเองก็ต้องขออนุโมทนาองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้การให้ทานได้บุญมากก็คือเจตนาอันบริสุทธิ์ญาติโยม เจตนาบริสุทธิ์นั้นก็คือเจตนาที่เปี่ยมล้นไปด้วยความเลื่อมใสศรัทธา เชื่อในผลของทานทั้งก่อนให้ขณะให้และหลังจากให้แล้ว มีครูบาอาจารย์ท่านเคยให้โอวาทไว้ว่าใจใสจึงจะเหมาะสมกับภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น บุญจะไม่หกไม่หล่นเลย คือก่อนทำกำลังทำและหลังทำไปแล้ว ใจต้องใสเวลาบุญส่งผล สมบัติจะเกิดขึ้นเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ หรือคุณสมบัติจะได้อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายดายไม่มีอุปสรรคอันใดเกิดขึ้น ท่านฐานบดีทั้งหลาย ด้วยใจที่ผ่องใสทั้งสามระยะ โดยเฉพาะหลังจาก ทำไปแล้ว ให้ตามระลึกถึงบุญด้วยความอิ่มเอิบเบิกบานใจ ย่อมมีอานิสงส์อันไพบูลย์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้สิ่งที่เราได้สละทั้งทรัพย์สละทั้งเวลา ที่ทรงคุณค่าต่อชีวิตของเราท่านทั้งหลาย เพราะเราได้ใช้เวลาอันน้อยนิดอันมีอยู่อย่างจำกัดของชีวิตเดี๋ยววันเดี๋ยวคืน เวลาเฉลี่ยเหมือนท่านพระอาจารย์ท่านพระครูท่านเทศไว้ โดยเฉลี่ยแล้ว 75 ปีนะมนุษย์เรามีอายุเฉลี่ย 75 ปีถือว่าไม่มากเกินไป นะแล้วก็นะ สัตว์บางจำพวกนะมีอายุที่ยาวนานกว่านี้นะแต่อยู่ใน สภาวะของ การดำรงอยู่กับกองทุกข์นะถูกทรมานอย่างยาวนานเป็นเวลายาวนานนะนรกขุมที่หนึ่งนะรองรับขุมที่หนึ่งมีอายุตั้ง 9 ล้านปี เมื่อเทียบภาพของกายมนุษย์มาเนี่ยยากยิ่งกว่านั้นอีกนะหากแม้เราตกไปอยู่ขุมที่หนึ่งนะ ด้วย วิบัตินะ ฉะนั้นเองเนี่ยถือว่าการ ได้อัตภาพของมนุษย์นี่นะเป็นการได้ที่ยากนะเป็นการได้ที่ยากแล้วก็อายุสั้นนะในยุคการของพวกเราปัจจุบันเนี่ยถือว่าอายุไม่มากนะฉะนั้นเองเนี่ยทุกวันนะหากแม้นเราได้ใช้ชีวิตให้เกิดคุณเกิดค่าให้สมกับที่เราได้อัตภาพของกายมนุษย์ มีเพียงกายมนุษย์เท่านั้นที่สั่งสมบุญสร้างบารมีได้อย่างเต็มที่เต็มกำลังนะสามารถทำได้ด้วยตนเองนะไม่ต้องไม่เพียงแค่ไม่ต้องอนุโมทนา กับบุญกุศลของคนอื่นนะฉะนั้นเองเนี่ยเมื่อเราไว้ในชาตินี้ถือว่าเราเกิดมาคุ้มนะเราเกิดมาได้กำไรนะไม่ขาดทุนไม่เป็นโมฆะบุรุษ และฉะนั้นเองญาติโยมก็ขออนุโมทนาสาธุการกับจิตอันเป็นกุศลของญาติโยมทั้งหลายที่ได้ตั้งใจที่ได้ อุทิศชีวิตมาร่วม สั่งสมบุญสร้างทานกุศลให้เกิดขึ้นกับตนเองมาอนุเคราะห์มาอุปถัมภ์ค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้พระพุทธศาสนาดำรงคงอยู่ สืบทอดต่อไปนะพระพุทธศาสนาดำรงคงอยู่นั้นหมายถึงว่าคำสอนอันประเสริฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะดำรงคงอยู่ ซึ่งก็เป็นประโยชน์ต่อลูกหลานของเราที่เกิดมาในภายภาคหน้า สุดท้ายนะก่อนที่จะได้มอบเอนประเคนใหม่ไปให้ท่านพระอาจารย์ได้ บรรยายสารธรรมผ่อนญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมทำบุญในวันนี้จงถึงพร้อมด้วยความสุขกายถึงพร้อมด้วยความสุขใจถึงพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัยมีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารบริวารสมบัติให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้มีอายุขัยยืนยาวได้สั่งสมบุญสร้างบารมีจนตลอดอายุขัยให้ถึงพร้อมด้วยโภคทรัพย์สมบัติมีสมบัติมากมายปักไม่พร่องใช้สร้างบุญสร้างบารมีไม่รู้จักหมดจักสิ้นให้ได้เป็นอภิมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาไปทุกภพทุกชาติให้ได้ที่สุดแห่งคุณสมบัติคือที่สุดแห่งวิชา3วิชา8อภิญญา6ปฏิสัมภิทาญาณ4วิโมกข์8จรณะ15ครบถ้วนทุกประการคิดปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปในทางกุศล ก็ขอให้สำเร็จที่ผลดังกมลที่มุ่งมา่ปรารถนาจงทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญ โอกาสต่อไป